สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ตอนนี้นะคะเพื่อนดาวได้พาเจี๊ยบมาเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งอยู่ที่ย่านพระรามสองนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่หลายๆคนก็มาถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็ มี ลักษณะของคาเฟ่อะค่ะ เป็น แนวสวนนะคะ แล้วก็มีแคมปิ้งจากภาพที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแคมปิ้งด้านนอก ซึ่งจะมี รถแคมปิ้ง ซึ่งในรถแคมปิ้งอะก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนเป็นประกอบของร้านนะคะ แล้วก็มีที่นั่งแบบ ภายในสวนมีร่มมีเก้าอี้ขาวๆนะคะ ให้ feel เหมือนกับว่าเราอยู่ใน ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะคะ แล้วที่เราอยู่ในตอนเนี้ยมันเป็น บรรยากาศยามเย็นซึ่งแบบ โอเคมากเลย คือคนก็ไม่เยอะแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีมุมถ่ายรูปที่เห็นตามภาพนี้ค่ะ เพื่อนก็มานั่งที่ชิงช้านะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็ด้านที่เพื่อนชี้ไปอะค่ะ จะมีห้อง อีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่คนที่เข้ามาสั่งเครื่องดื่มและเบเกอรี่เนี่ยจะเลือกเข้าไปนั่ง โซนนี้ก็จะเป็นน้ำพุมองเข้าไปเห็น อ่า ตรงที่เราจะต้องไปสั่ง coffee เบเกอรี่นะคะ อ่าฮะ อ่า นี่ก็เป็นชื่อร้านนะคะ ดอกไม้ประตูแจกันนะคะ แล้วก็จะมีห้องอีกสองห้องนะคะ ที่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ไปนั่งได้นะคะ ห้องนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยว ดูข้างในนะคะ จะเป็นแบบ แนว art นิดนึง เนื่องจากว่าที่นี่เขาก็มีสอนศิลปะด้วยค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็มาสั่ง อ่า เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะคะ แต่ว่าเราเลือกขึ้นไปทานชั้นสองที่เจี๊ยบยืนอยู่เนี่ยนะคะ ดูดีมากเลยค่ะ ชั้นสองตอนนี้ไม่มีใครเลยค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของชั้นสองกันไปเลยทีเดียว ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ สไตล์การตกแต่งของคาเฟ่แห่งนี้นะคะ คือเขาแต่งในสไตล์ cozycafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ minimal อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่อะไรนะคะ ลืมอีกแล้ว
ดอกไม้ประตูแจกัน
อ่า ก็คือร้านนี้มันจะเหมือนกับอารมณ์เหมือนอยู่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเลือกนั่ง ชั้นสองนะคะ แล้วก็ไม่มีใครแล้ว มีแค่เราสองคน แล้วก็ ถ่ายรูปเล่นไปด้วยอะไรด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ มาดูกันว่า เราสั่ง ทานกันได้นะคะ
ค่ะ
เราสั่งอะไรคะ
ช็อกโกแลตเย็นนะคะ ค่ะ
แล้วก็ของเจี๊ยบเป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ ก็จะได้ความสดชื่นนะคะ ช็อกโกแลตเย็นก็จะได้ความหวาน นะคะ ก็ ถ้าใครชอบอารมณ์เหมือนที่มานั่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ดอกไม้ประตูแจกันค่ะ จะรู้สึกโอเคมาก เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะ
ชิลมากนะคะ วันนี้ก็ ลองดูข้างหลังก็จะมีวิวของเอ่อสวนไผ่นะคะ แล้วก็มีหลายๆมุม เดี๋ยวเราจะพาเจ๊ไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นไกด์อีกหนึ่งวันสำหรับ อี พี นี้นะคะ พาเพื่อนมา กิน ขนมกินเครื่องดื่มกันนะคะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับคาเฟ่นี้นะคะที่ เราสองคนแวะมา ทาน เครื่องดื่มที่นี่อะค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆ จะสนใจที่จะมาคาเฟ่ที่ประตูแจกันดอกไม้แห่งนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนดาวเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ ชิลดีนะคะ ก็ดีใจเนาะที่เจี๊ยบชอบ แล้วก็เดี๋ยวคงจะหาคาเฟ่น่ารักน่ารักแถวแถวบ้าน พามาเที่ยวอีกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าเพื่อนจะพาเจี๊ยบไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย